สวัสดีครับพ้อกับบ่าวส่า ฤทธิ์นะครับ พ้ออีกแล้วนะครับในคลิป ความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับการ ทำมาหากินนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ในการใช้นะครับ บ่ว่าจะเป็น ใช้ใน อาชีพ ใช้ใน หากินนะครับ หรือ เกมกีฬานะครับ อุปกรณ์แต่ละอุปกรณ์นะครับ มันจะมี จุดที่อันตรายต่างกัน นะครับ สถานการณ์ต่างกัน เดี๋ยวคลิปนี้นะครับสิมาเว้าเรื่อง อันตรายจาก นะครับ ฉมวกยิงปลา นะครับ สิมาเว้าเรื่อง ข้อควรระวังนั่นแหละครับ เกี่ยวกับใช้พวกนี้อุปกรณ์พวกนี้ ซึ่งมันมี จุดอันตรายในตัวของมันเอง นะครับบ่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แบบใดก็อย่านะครับ มันจะมี อันตรายในตัวของมัน แต่ว่าคลิปนี้จะมาเว้าเรื่องตัวนี้นะครับ ตัวฉมวกยิงปลา นี่เว้าจาก ประสบการณ์ที่เห็นนะครับ กับทีมงาน นะก็ขอพาดพิงถึง น้องนะครับ หรือว่าพรานเนกนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยเห็นมาเฮ็ดคลิปนะครับก็ญ้อนว่า ผิดพลาด ในเรื่องของมื้อนี้แหละครับ การซ่อมแซม หรือว่าการ ขึ้นยางขึ้นหยัง นะครับ มันมี ข้อควรระวัง หลายทางนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ สิมาเว้าคร่าวๆเกี่ยวกับการใช้ เรื่อง ข้อควรระวังกับตัวเจ้าของนะครับ สิบ่เน้น อันตรายกับผู้อื่น เอาเป็นว่า เอาอันตรายกับ คนที่ใช้ นะครับ ในการ เล่นฉมวกยิงปลา นะครับ มาเว้าการขึ้นยางนะครับ เดี๋ยวเอาการขึ้นยางก่อน เพื่อป้องกัน ตัวผู้ใช้เองนะครับ การขึ้นยางแต่ละครั้งนะครับ ทุกโอกาส ที่ขึ้น บ่ว่าจะเป็นเรื่องตอนซ่อมนะครับ ตอนปรับปรุง ตอนแก้ไข หรือทดลองนะครับ การหันปลายนะครับ ปลายปืนเนี่ย ปลายฉมวก เวลาขึ้นยางนะครับ ให้ดักลงดิน ตลอดนะครับ นะครับให้ดักลงดินตลอด บ่ขึ้นเบิดนะครับขึ้นเป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆซื่อนะครับ เพื่อหยังครับ เพื่อหยัง ดักลงดินนะครับเดี๋ยวเซฟก่อน อ่ามันมีเซฟนะครับตัวนี้ เพื่อกันลูกหลุดครับ หรือว่าไก่ หลักลัน นะครับจะเซฟ ในการ ลูกกระดอนกลับ นะครับเพราะว่าพวกนี้มันเป็น ระยะยิงที่ใกล้ นะครับใกล้แล้วก็ หวังผลใกล้ ลูกที่ออกไปจากลูกฉมวกที่ออกไปจากปืนเนี่ย มันจะมีสาย ที่ดึงไว้ นะครับ สายดึงไว้ แล้วเวลาเขายิงในที่โล่งนะครับ หรือว่ายิงบนบกแบบนี้แหละในที่โล่งแบบนี้ เวลาเขายิงลูกออกเนี่ย มันมีโอกาสจะเด้งกลับย้อนกลับเพราะมันมีสายดึงไว้ นะครับเดี๋ยวผมขอปลดก่อน โอเคนะครับปลด ปืนเรียบร้อย ปลอดภัย มันจะมีสายไหมครับเดี๋ยวเอาสายให้เบิ่ง นะครับนี่มันจะมีสาย สายที่ดึงลูกไว้ เวลาเขายิงออกไป ตัวที่ให้มันย้อนกลับได้นะครับคือยางตัวนี้ มันมีความยืดหยุ่น นะเวลาลูกฉมวก หลุดออกไปอ่ะ นะครับลูกฉมวกหลุดออกไปเนี่ย สมมติมันหลุดออกไปแล้วครับ เมื่อมันสุดเชือก มันจะมียางดึงนะครับ ยางตัวนี้แหละครับที่สามารถดึงลูกมันนะครับย้อนเข้ามาหาปืนนะครับ หรือมาหา เจ้าของ ผู้ใช้ฉมวกได้ อาจจะโดนหม่องใดหม่องหนึ่งของร่างกาย เฮ็ดให้บาดเจ็บได้ นะครับ ดังนั้นขอควรระวังนะครับในการขึ้นสาย หรือว่าการซ่อมแซมแก้ไขเนี่ยครับ การขึ้นสายอันดับแรกคือว่าต้องหันปืนลงดิน ลงต่ำหรือว่าหา อุปกรณ์ยังก็ได้ครับบ่ว่าจะเป็นลังกระดาษหรือว่าอุปกรณ์ที่มันลูกฉมวกเขาเสียบเข้าไปแล้วให้มันติดอย่าให้มันเด้งกลับมาได้ ในระยะ ที่ สุดเสือก นี่ตัวแรกนะครับตัวสองนะครับเวลาซ่อมปืนเวลาแก้ไขปืนแก้ไขกลไกต่างๆของปืนนะครับหรือลองยาง นะครับเขา ต้องทดลองในพื้นที่ เปิดหรือว่าพื้นที่บนบกแบบนี้นะครับ จุดสำคัญนะครับ ต้องถอดตัวนี้ออกครับ เขาจะเตรียมไว้ถอดอยู่แล้วเนาะเวลาเขา ได้ปลาได้อย่างนะครับให้ถอดเชือกสายเส้นนี้ออก นะครับให้ออกจากกันให้ลูกฉมวกมันออกจากตัวปืน นะครับ เพื่อ นะครับป้องกันบ่ให้ ปืนลั่นนะครับลักลั่นหรือว่าเขายิงแล้ว ปืนมันออกไปนี่ครับ องศามันสามารถย้อนมาได้ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวดึง คันเขาปลดแล้วตัวนี้ก็ดึงมาได้ลูกก็สิล่วงไปเลยนะบ่สามารถโง่เข้ามาหาเจ้าของได้ นะครับข้อที่ควรระวังที่ดีที่สุดนะครับ นี่ในการแก้ไขในการใส่ปืน มันก็บ่มี หลายนะครับเรื่องเรื่องของการใส่ของมันกับอันนึงนะครับเวลาที่เฮาขึ้นแล้ว ขอควรระวังเลยครับอย่าถือ ปลายฉมวกนะครับ มาทางด้านเจ้าของ เดี๋ยวสมมตินะครับ อันนี้ผมจะบอกขึ้นยางเนาะ สมมติว่าเขาขึ้นยางแล้วนะครับการถือปืน นะครับนี่สมมติว่าขึ้นยางนะครับสมมติขึ้นยาง นะครับ อย่าถือ ให้ปลายปืนมาวนมาหาเจ้าของ นะครับ ถูกกรณี บ่ว่าเซฟหรือบ่เซฟ นะครับ ต้องเผื่อไว้ด้วยว่าอุปกรณ์พวกนี้มัน อุปอุปกรณ์ชุดไก่นะครับชุดเซฟ มันมีโอกาส สึกหรอตามการใช้งาน ดังนั้นเราต้องเป็นคนเซฟตัวเจ้าของ ทุกๆอย่างนะครับ เวลา มุดน้ำเหมือนกัน ลากปืน ข้างหน้า ข้างหลังข้างข้าง นะครับ พยายามหลีกเลี่ยงอย่าให้ปลายฉมวกเนี่ยมาตรง เฮาหรือมาสื่อเฮา นะครับก็ควรระวัง ในการใส่ฉมวกคร่าวๆนะครับ แต่ว่าปัญหาที่ เรื่องที่ผมเว้านะครับ ที่อ้างพาดพิงถึงพรานเหน่งนะครับเพราะว่าพรานเหน่งเป็นซ่อมไก่ นะครับซ่อมไก่และร่องไก่ นะครับ เพิ่นขึ้นเชือก เดี๋ยวลืมปลดตัวนี้ นะครับลืมปลดสายที่เคยเว้าไว้นะครับปลดสายออกจากตัวนี้ ปืนมันลั่นครับ เพราะว่าเขาไปแก้ กลไกมันเนาะ ปืนมันลั่น มันลั่นเลยเสือกมันสั่นครับสายเส้นที่เพิ่น ตัวเพิ่นซ่อมเพิ่นแก้มันสั่น มันสั่นแล้วมันหลุดไปแหละครับ มันบ่มีตัวปักนะครับ มันปักบ่ทันปักหยังจ้อยนะครับ มันหลุดเมื่อมันหลุดปุ๊บนะครับ ยางเส้นนี่ตึง ตึงแล้วมันดีดนะครับ ดีด แล้วมันมาถืกตัวเจ้าของ ยิ่งสายตัวนี้สั้นนะครับ การดีดก็สิเร็วและแรงขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ตัวสำคัญในกันในสายสายดึงดึงลูกนะครับ พยายามเฮ็ดให้ยาวไว้ เพื่อลดการดีดกลับนะครับ การย้อนกลับของยางนะนี่นะครับเว้าคร่าวๆในการใช้ฉมวกยิงปลาจากประสบการณ์ที่เห็นนะครับ ก็เลยเอามาเว้าสู่ เอฟ ซี สู่พี่น้องฟังสำหรับคนที่มองหานะครับ หรือว่าอยากเล่นข้อควรระวังต่างๆนะครับ อันใดที่บ่เข้าใจก็ลองคอมเมนต์เข้ามาถามเบิ่งครับ อันใดที่รู้ก็บอกให้ได้ อันใดที่บ่รู้ก็คอยศึกษาไปนำกันนะสำหรับน้องใหม่ก็สนใจก็ฝากนะครับ คลิปใต้น้ำการยิงปลาเทคนิคเล็กๆน้อยๆอาจจะบ่ทันเก่งนะครับบ่ทันคล่องบ่ทันเก่ง แต่ว่าก็พยายามเฮ็ดเรื่อยๆศึกษาเรื่อยๆเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆในวิธีบ่าวส่านะก็เฮ็ดหลายๆด้านหลายๆทางไปปนเปื้อกันไปนะครับ มันยังบ่จำเจนะสุดท้ายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวส่า ฤทธิ์สวัสดีครับ